สำหรับคนที่ชอบรองเท้ากอล์ฟสาย performance นะครับ ลองดู All New 360 จาก Adidas กันครับ สวัสดีครับ ผมโปรนายจาก 9vision Golf Performance นะครับ วันนี้โปรนายจะมารีวิวนะครับ รีวิวรองเท้ากอล์ฟ All New Tour 360 นะครับ จาก Adidas Golf Thailand นะครับ ทีนี้นะครับห่างหายมาประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ จากการที่ออกซีรีส์รุ่นล่าสุดเนี่ยตัว 360 เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยต้องเป็นที่รู้จักกันแน่นอนนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเองก็เป็น fanboy Adidas นะครับที่ใช้รองเท้า Adidas ในรุ่น Tour 360 เนี่ยเขาจะเน้นสาย performance สายการใช้งานที่หนักหน่วงนะครับ เน้นรีดศักยภาพของนักกอล์ฟจริงๆฮะทีนี้แน่นอนครับหายไปประมาณ 2-3 ปีเนี่ยวันนี้เขากลับมาด้วยดีไซน์ที่เรียบหรูนะครับ แล้วก็ออกแบบมาอย่างน่าสนใจนะครับ มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ซ่อนเอาไว้อยู่ วันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูกันครับ ปกติแล้วครับจากประสบการณ์ในการใส่รองเท้าของผมนะครับรองเท้ากอล์ฟสาย performance เนี่ยก็จะมีข้อดีในเรื่องของความแข็งแรงนะครับ ความแน่นนะครับ แล้วก็ความคงทน แต่ข้อเสียของเขาเลยก็คือเรื่องของความนุ่มความสบายนะครับ แล้วก็เรื่องของน้ำหนักที่อาจจะมีน้ำหนักมากขึ้นมานิดนึง แล้วถ้าเกิดว่าเป็นรองเท้ากอล์ฟที่มีลักษณะของการใช้งานแบบสวมใส่สบายนุ่มนะครับ ข้อเสียของเขาก็คือเขาจะไม่ค่อยยึดเกาะ แล้วก็ความคงทนของเขาก็จะ drop ลงมานิดนึง ฉะนั้นเจ้าตัว 360 เนี่ยมันคือลูกครึ่ง มันคือไฮบริดที่เขารวบรวม ความนุ่มและก็แน่นนะครับ สวมใส่สบายเนี่ยเข้ามาอยู่ในรองเท้าตัวเดียวกันครับ บอกเลยนะครับว่าดีไซเนอร์เขาจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับ จากการที่ห่างหายมาประมาณ 2 ปีเนี่ยเขายังคงความคลาสสิกของความเป็น 360 ซีรีส์ตัวนี้อยู่นะครับ แต่ก็ผสมผสานความทันสมัยเข้าไปนะครับ ในเรื่องของ EVA foam ในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆนะครับ เราไปดูกันครับว่ารองเท้าตัวนี้มีความน่าสนใจยังไงกันบ้าง ในส่วนของภายนอกนะครับที่ผมชื่นชอบมากเลยนะครับ ก็คือตัวยางสีน้ำเงินตัดกับสีส้มนะครับ ซึ่งเป็นคู่สีพิเศษ complementary color นะครับที่จะให้ความรู้สึกสดใสนะครับ แล้วก็โดดเด่นนะครับในตัว ส่วนหนังนะครับก็จะเป็นหนังสังเคราะห์แบบพรีเมียมนะครับที่จะให้ความรู้สึกเรียบหรูนะครับ แล้วก็สวมใส่สบายนะครับ มีความยืดหยุ่นได้ดี แถบด้านข้างนะครับก็เป็นดีไซน์ของ 360 Original เลยนะครับ ก็จะมีแถบ 3 แถบสีดำนะครับ โอบมาตั้งแต่ชิ้นล่างนะครับ อ้อมมานะครับ เพื่อที่จะโอบเท้าเรานะครับ ให้เรารู้สึกว่ารองเท้าเนี่ยมีความกระชับอยู่ตลอดครับ หลังจากที่ผูกเชือกแล้วเนี่ย ตัว 3 แถบเนี่ยสามารถที่จะยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็โอบรัดแน่นกว่าเดิมได้ครับ ในส่วนของ midsole นะครับหรือว่าพื้นที่ส่วนกลางของรองเท้านะครับ ก็จะใช้เทคโนโลยี Dual Stack นะครับหรือชิ้นงาน 2 ชิ้นเนี่ยนำมาประกบกัน ชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็น EVA นะครับเป็นแผ่น EVA ที่จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับรองเท้านะครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือ Jet Boost นะครับที่คราวนี้เขาจัด Boost เนี่ยมาให้แบบเต็มแผ่นเลย เพื่อที่จะเสริมความนุ่มความดีดความเด้งความสบายขึ้นไปอีกนะครับ พร้อมกับเม็ดโฟมนะครับที่มีขนาดที่เล็กลง เพื่อที่จะกระจายน้ำหนักได้ดีมากขึ้นครับ ในส่วนของ outsole นะครับหรือพื้นด้านล่างสีน้ำเงินนี้นะครับจะถูกขึ้นรูปมาเป็นชิ้นเดียวนะครับ Spike More นะครับชุดปุ่มที่เป็นมากกว่าปุ่มนะครับเราจะเห็นดีไซน์ของเขาเนี่ยถูกออกแบบปุ่มขึ้นมาเยอะเลยใช่ไหมครับตรงนี้จะช่วยให้เราเพิ่มแรงต้านนะครับในการที่เราจะ downswing แล้วก็เพิ่มแรงเสียดทานนะครับเพื่อให้เราสามารถยึดเกาะพื้นได้มากขึ้นฉะนั้นเป็นสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถสวิงได้มีพลังมากขึ้นนะครับแล้วในส่วนของ spike สีส้มเนี่ยนะครับก็จะเป็นปุ่มที่ใหญ่มากขึ้นเพื่อที่จะสามารถกระจายน้ำหนักได้ดีนะครับแล้วก็สามารถรักษา balance ได้ดีขึ้นครับ เทคโนโลยีอีกอย่างหนึ่งของเขานะครับก็คือ Fit Your Wear Last นะครับที่ Adidas เขาบอกนะครับเขาเคลมว่าไม่ว่าเราจะมีรูปแบบเท้าแบบไหนนะครับจะเป็นเท้าแบนหรือเท้าลักษณะไหนเนี่ยก็สามารถที่จะใส่รองเท้าคู่นี้ได้แล้วรองเท้าคู่เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะปรับตัวเข้าหาเท้าของเราครับหลังจากที่ผมใส่มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับออกรอบแล้วก็ซ้อมในสนาม drive เนี่ยผมก็รู้สึกว่าใส่ไปสักพักหนึ่งแล้วก็รู้สึกกระชับนะครับแล้วก็สบายจริงๆแล้วผมเป็นคนใส่ 360 ซีรีส์นี้อยู่แล้วเนี่ยแต่รุ่นเก่าๆเนี่ยก็จะมีความรู้สึกหนักนะครับแล้วก็จะมีความแน่นๆแข็งๆสักนิดนึงนะครับแต่รุ่นนี้รับรองว่านุ่มเลยสำหรับผมเมื่อเทียบกับรุ่นตัวอื่นๆที่เป็น casual ก็ถือว่าความนุ่มนี่สูสีแต่ว่าในเรื่องของการยึดเกาะเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบรองเท้ากอล์ฟนะครับสาย performance นะครับที่ใช้งานหนักนะครับใช้งานทนเนี่ยออกแรงเยอะๆตีไกลๆเนี่ยครับผมแนะนำว่าต้องลองคู่นี้ครับเพราะว่านอกจาก performance ที่ดีแล้วเนี่ยยังมีหน้าตาที่ดูทันสมัยครับน่าลองไปใช้ดูครับ